สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ อยู่กับช่องส้ม แม่ส้มสี แม่ส้มสี UK ค่ะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอเอ่ย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาดูกันค่ะ พอดีเพิ่งเลิกงานนะคะ เพื่อนๆค่ะ กว่าจะออกจากที่ทำงานได้ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนค่ะ วันนี้ฝนลงเม็ด เป็นเม็ดขาวๆเชียวค่ะ เพื่อนๆค่ะ เกาะติดอยู่หน้ารถนะคะ มาเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดูสิคะ Hailstorm ค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ตกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ แม่ส้มต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ ถึงจะออกมาได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ นี่หน้ารถแม่ส้มนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นน้ำแข็งลงมาเชียวค่ะ Hailstorm ค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ ตกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้เชียวค่ะ แต่กินไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ กินไม่ได้ค่ะ เก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่หน้ารถแม่ส้มเองค่ะเพื่อนๆค่ะ เย็นดีเหมือนกันนะคะ เย็นมือดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว เย็นค่ะเย็น